แกร่งมาก ลั่นชีวิตต้องใช้เงิน สตรองมากหนิงปณิตาประกาศจุดยืน สมกับเป็นตัวแม่ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เจอมรสุมครั้งใหญ่สำหรับนางร้าย และผู้จัดคนดังอย่างหนิงปณิตา กับปัญหาเรื่องครอบครัวกับสามีจินจริน จนถึงจุดที่ประกาศว่าพร้อมหย่าแล้ว ตอนนี้อยู่ระหว่างรอเคลียร์ให้ชัดเจน อยากให้อยู่ในสถานะพ่อและแม่ที่ดีของลูกล่าสุดในช่อง TikTok ของหนิง ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆ แต่ชัดเจนมากว่าหนิงณเวลานี้ยังคงมีกำลังใจดีเข้มแข็ง และมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตแบบสุดๆ ซึ่งเนื้อหาในคลิปเป็นโมเมนต์ขณะเจ้าตัว พูดถึงเหตุผลที่ต้องใช้ชีวิตต่อไป แม้กำลังเผชิญหน้าอยู่กับความทุกข์ คนเรานะคะจะเศร้าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ชีวิตต้องทำงาน เพราะยังไงชีวิตเราต้องเดินหน้านะคะเงินจะทำให้เรา smooth วันนี้คำนี้ในยุคสมัยนี้ยังไงก็ต้องใช้ไปทำงานค่ะ พร้อมกับระบุแคปชั่นเด็ดโดนใจเอาไว้ว่าโตมาถึงเข้าใจ การไม่มีใครไม่เจ็บเท่าไม่มีตัง งานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับเข้ามากระหน่ำกดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่น